ส่วนน้อยไม่ใช่ส่วนน้อย
อืม
ค่ะ
สิก็ครึ่งครึ่งอยู่
เป็นคนเป็นจริงๆเป็นคนส่วนใหญ่ที่ถูกรัฐบาลทำให้มีความสำคัญน้อยลง
ครึ่งครึ่ง ใช่เดิมเป็นคนส่วนใหญ่ ครับพอจีนเข้าไปยึดปุ๊บชาวฮั่นก็แห่อพยพเข้าไปก็เลยกลายเป็นคนครึ่งครึ่งก็
อืม
อืม
เลยเกิดปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางวัฒนธรรมอันนี้ก็กลายเป็นเทรนด์ของโลกกันมั้งฮะ
ครับก็คล้ายๆชายแดนใต้ของไทยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยกรณีนี้เนี่ยคนจำนวนหนึ่งจะรู้สึกว่าเป็นความสำเร็จของจีนในการให้เขตปกครองตัวเอง
ค่ะ อืม
ที่ประสบความสำเร็จแต่ว่าดูไปดูมานั้นเนี่ยเหมือนกับจะไม่ประสบความสำเร็จแล้วเพราะว่าคือแต่เดิมดินแดนนี้เนี่ยเป็นคือถ้าไปดูคือประเทศเนี่ยดินแดนนี้คือส่วนหนึ่งของจีนแต่ว่าถ้าไปดูรูปร่างหน้าตาของคนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหน้าตาแบบฝรั่ง คือเป็นหรือว่าเป็นพวกแขกขาวอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็มีความแตกต่างทางศาสนาอยู่สูงนะครับแล้วก็จีนไปยึดดินแดนเข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการทำให้คนที่เป็นคนมุสลิมในพื้นที่เนี่ยเขารู้สึกว่ารัฐบาลจีนเอาใจใส่หรือดูแลเขาได้ดีจริงๆนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ครับ มีเรื่องของแผนสู้ภัยโลกร้อนนะฮะ
ค่ะ
ที่จริงอเมริกาในยุคโอบามาเนี่ยก็มีเรื่องคือเขาเปลี่ยนท่าทีมาเป็นลำดับนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยผู้นำสหรัฐนะบอกว่าแผนการใหม่ในการต่อสู้กับสภาวะ อากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีอเมริกาเป็นผู้นำ นะครับคือเป็นการประกาศแบบอาจหาญมากแต่ก่อนนี่ค้านตลอด
ดีครับ ครับ
นะฮะค้านตลอดแล้วก็แผนนี้จะเริ่มขึ้นด้วยการจำกัดโรงไฟฟ้าที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็รวมทั้งสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ที่ควบคุมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
อืม
นะครับแล้วก็จะเป็น
อืม
ผู้นำในการผลักดันแหล่งพลังงานสะอาดเป็นผู้นำในการพยายามลดโลกร้อน และจะไม่อดทนต่อผู้ที่ไม่สนใจแก้ปัญหาโลกร้อน
อืม
ก็ดีนะฮะ
ดีฮะ นะรวมทั้งสภาคองเกรสซึ่งพยายามขัดขวางการแก้ปัญหาโลกร้อน
อืม
นะโอบามาก็ประกาศอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็มูลนิธิทางด้าน wildlife ต่างๆที่รักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็ชื่นชม
อืม
ว่าเป็นก้าวสำคัญ
อืม
ยังมีอีกเรื่องฮะรัฐมนตรีสาธารณสุข ของอเมริกานะฮะไปแถลงในงานสมัชชาองค์การอนามัยโลก บอกว่าอเมริกาจะเป็นผู้นำ จะร่วมกับผู้นำต่างๆผลักดัน ประกันหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ให้เกิดขึ้นนะครับในประเทศต่างๆทั่วโลก
อืม ค่ะ อืม
คือพูดง่ายๆว่าต่อไปนี้เรื่องของการรักษาและ เรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องสิทธิ์ที่แต่ละคนมีแล้วแต่จะเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่มนุษยชาติจะต้องได้รับ
ครับ
อืม
คือพูดง่ายว่าป่วยไข้มนุษย์คนไหนป่วยไข้จะต้องรักษาฟรี นะนี่เป็นคำประกาศที่ อาจหาญมากนะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็เพื่อทั้งหมดเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ มนุษยชาติกลับไปสู่ภาวะยากจนคือเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนบ้านเราเลย
อืม อืม
อืม
เรื่องบ้านเราก็กลายเป็นตัวแบบแล้วก็กลายเป็นที่ที่คนมาดูงาน
ครับ
นะครับเรื่องของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
อืม
ค่ะค่ะ
อเมริกาก็มีความคืบหน้าเยอะผมมาเอาเรื่องเกย์มาแล้วกันนะเห็นผมก็ต้องเห็นเรื่องเกย์นะครับ เมื่อวานนี้นะครับศาลสูงอเมริกาเนี่ยเขามีการตัดสินคดีหนึ่งนะครับซึ่งส่งผลกระทบ
ค่ะ
ส่งผลมากเลยนะครับกับคนที่เป็นคนเพศเดียวกันในอเมริกาที่เขาจะแต่งงานกันนะครับคดีนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการที่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเอดิธ วินเซอร์นะครับเป็นผู้หญิงอายุ
ค่ะ
83 แล้วนะครับเขายื่นฟ้องต่อศาลสูงสหรัฐให้วินิจฉัยว่าเขาเนี่ย มีภรรยาเป็นผู้หญิงด้วยกันนะครับชื่อเทียสเปเยอร์
อืม
นะครับซึ่งคุณเทียสเปเยอร์เนี่ยเสียชีวิตไปนะครับแต่ว่าได้ยกมรดกให้คุณเอดิธวินเซอร์ซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยกันอายุ 83 แล้วเนี่ยในเวลานี้เนี่ย ได้รับมรดก จากผู้หญิงด้วยกันซึ่งเป็นภรรยาเขาเนี่ย
ค่ะ
แต่โดยกฎหมายของศาลสูงโดยกฎหมายของสหรัฐแล้วเนี่ย คนที่เป็น คนคู่สมรสซึ่งไม่ใช่คนต่างเพศเป็นเพศเดียวกันเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ในการรับมรดกแบบนี้จะต้องเสียภาษีนะครับแล้วเขาต้องเสียภาษีประมาณ 363,000 ดอลลาร์ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยฟ้องต่อศาลสูงสหรัฐว่าทำไมคนที่เป็นคู่สมรสซึ่งเป็นผู้ชายกับผู้หญิงพอแต่งงานกันแล้วยกมรดกให้กันเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่ทำไมพอเป็นคู่สมรสซึ่งเป็นคนเพศเดียวกันเนี่ยกลับต้องเสียภาษีนี่มันคือแสดงถึงการเลือกปฏิบัติระหว่างเพศหรือเปล่านะครับซึ่งการเลือกปฏิบัติแบบนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งมันมีกฎหมายอันหนึ่งของอเมริกาซึ่งโด่งดังมากนะครับในหมู่คนรักเพศเดียวกันในอเมริกาจะรู้จักคือกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายโดมาเนี่ยเป็นกฎหมายซึ่งพูดง่ายๆคือเปิดโอกาสให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ย ไม่รับรองการแต่งงานของคนเพศเดียวกันได้ นะครับเพราะนั้นก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมานะครับก็ยื่นฟ้องเข้าไปสู่ศาลสูงสหรัฐศาลสูงสหรัฐเมื่อวานมีมติ5-4นะครับบอกว่า คู่สมรสซึ่งเป็นเพศเดียวกันเนี่ย มีสิทธิ์จะได้รับ ผลประโยชน์ต่างๆจากรัฐบาลกลางแบบเดียวกับคู่สมรสซึ่งเป็นคนต่างเพศเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ในอเมริกาเนี่ยต่อให้คุณเป็นคนเพศเดียวกันแล้วคุณแต่งงานกันแต่ต้องเป็นการแต่งงานโดยกฎหมายครับคือคุณต้องจดทะเบียนกันให้ได้ก่อนเนี่ยคุณจะได้รับบำเหน็จบำนาญแบบที่คนต่างเพศเขาได้เวลาคู่สมรสเขาเสียชีวิตคุณจะได้สิทธิต่างๆจากการประกันสังคมคุณจะได้สิทธิต่างๆในด้านประกันสุขภาพสิทธิต่างๆในด้านภาษีหรือแม้กระทั่งสิทธิในฐานะคนอพยพเข้าเมืองเนี่ยแบบเดียวกับคู่สมรสซึ่งเป็นคนต่างเพศนะครับอันนี้เป็นความคืบหน้าที่สำคัญมากในกรณีอเมริกาก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ยศาลสูงสหรัฐเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
จะถือว่าการละเมิดสิทธิประโยชน์ต่างๆของคนรักเพศเดียวกันเนี่ยซึ่งแต่งงานโดยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลอเมริกาจะไม่รับรองต่อไปอีกแล้วแล้วก็เหตุผลที่ศาลสูงสหรัฐให้เนี่ยน่าประทับใจนะครับเขาบอกว่าทำไมศาลสูงสหรัฐตัดสินแบบนี้ศาลสูงสหรัฐให้เหตุผลว่า เราไม่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญที่จะไปขัดขวางหรือทำลายการออกกฎหมายซึ่งมาอย่างประชาธิปไตยและวางอยู่บนหลักสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ค่ะ
คือเขาเชื่อว่าการแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานความรักเป็นเรื่องขั้นพื้นฐานเพราะฉะนั้นในเมื่อมันมีกฎหมายซึ่งบอกว่าคนรักเพศเดียวกันแต่งงานกันได้เนี่ยทำไมรัฐถึงจะสงวนสิทธิประโยชน์ต่างๆไว้เฉพาะกับคู่สมรสซึ่งเป็นคนต่างเพศกันเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากในอเมริกานะครับแล้วก็โอบามาเนี่ยท่าทีของเรื่องโอบามาเรื่องนี้ก็น่าสนใจคือว่าโดมาเนี่ยมันเป็นกฎหมายซึ่งใช้มาตั้งแต่สมัยบิลคลินตัน
ค่ะ
ซึ่งก็มาจากเดโมแครตเหมือนกันนะครับ โอบามาเนี่ยถูกก็ตอนที่เป็นประธานาธิบดีก็พยายามจะพูดเรื่องการให้คนรักเพศเดียวกันแต่งงานนะครับแต่ว่าก็ในเมื่อกฎหมายมีอยู่ในโอบามาก็บอกว่าก็จะใช้กฎหมายนี้ต่อไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนไปยื่นคัดค้านกฎหมายนี้ต่อศาลเนี่ยจะไม่ส่งตัวแทนของรัฐบาลไปปกป้องกฎหมายนี้
อืม
อันนี้คือสุดยอดเลยนะคือมีกฎหมายนี้ผมก็ใช้แต่ว่าถ้าผมไปปกป้องกฎหมายนี้ผมไม่ปกป้องด้วย
ครับ
ผมอยากเห็นรัฐบาลไทยทำแบบนี้แบบกับเรื่อง112หรือเรื่องนิรโทษกรรมนักโทษการเมือง
ครับ ฮะ
มันเท่นะฮะ
แล้วก็คืบหน้าฮะใช่ไหมก็ถือว่าสถานการณ์เรื่องของ
ก็คืบหน้า
รักเพศเดียวกัน
คือก็มีคนวิจารณ์เยอะคือคนต่อต้านเกย์ก็เยอะถ้าไปดูในเว็บ BBC CNN เนี่ยพวกคลั่งศาสนาก็จะจัดเต็มว่าโอ้ยนี่มันเป็นการทำลายสิ่งที่พระเจ้ามอบให้คือผู้ชายผู้หญิงต้องแต่งงานกันนะมนุษย์ต้องมีลูกนี่ ศาลสูงตัดสินมากกว่าสิ่งที่พระเจ้ากำหนดให้กับมนุษย์ในโลกนี้ไว้แล้วก็ด่าโอบามาเละเทะเลยแต่ว่าอันนี้คือความกล้าหาญทางการเมืองที่โอบามากล้าทำไงคือว่าคุณรู้ว่าทำเรื่องนี้แล้วคุณจะเจอฝ่ายขวาต่อต้านแต่ที่สุดคุณเลือกที่จะทำเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเป็นประธานาธิบดีคนที่สองแล้วแล้วคุณต้องการสร้างประเทศที่มันดีกว่าสำหรับลูกหลานในอนาคต
ใช่อันนี้เป็นผลจากเพราะเป็นแพ้พีครั้งสุดท้าย
ค่ะ
ใช่นี่คือความกล้าหาญทางการเมืองนะครับยังไงเราก็ต้องคืออยากอยู่แบบให้คนเขาจำเรายังไงในอีก20
ก็เลยกล้า
ค่ะ
ปี
ครับ
ค่ะ
มีข่าวสั้นๆเล็กน้อยฮะคือสภาบราซิลนะฮะความพยายามแก้ปัญหาการชุมนุมในบราซิลนะฮะเมื่อวานสภาคองเกรสของบราซิลเนี่ยมีมติไม่เห็นด้วย
ค่ะ
กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่คิดว่าจะเป็นทางออกนะฮะเพราะว่าร่างฉบับนี้นะฮะแม้จะเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปฏิรูปการเมืองแล้วก็เข้าไปมีบทบาทในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องการบริการสาธารณะรถขนส่งซึ่งเป็นการประท้วงในบราซิลเนี่ย
อืม
แต่ว่ากฎหมายตัวนี้มันก็แอบไปด้วย คือเนียนฮะเพราะว่าตัวร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ให้อำนาจ จำกัดอำนาจของอัยการในการสอบสวนนักการเมืองแล้วก็เปิดช่องว่างให้มีการทุจริตฉะนั้นก็เลยตกร่างนี้ก็ตกไป
ครับ คือทำให้การสอบสวนรัฐบาลแล้วก็นักการเมืองเนี่ยไปอยู่ในอำนาจตำรวจอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
นะครับคนบราซิลซึ่งตอนนี้ความรู้สึกว่ารัฐบาลใช้อำนาจมากเกินไปเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันจะทำให้การควบคุมรัฐบาลเนี่ยมันทำได้ยากเพราะว่าตำรวจก็คงเกรงใจรัฐบาล
ครับ
ขณะที่อัยการเนี่ยดูจะมีความเป็นอิสระมากกว่า
ฮะ
นะครับ
ส่วน SMS นะฮะกลับมา
ค่ะ
นิดหนึ่งฮะเพราะว่าต้องเรื่องนั้นหน่อยฮะเดี๋ยวคุณศิโรจน์นะไปพูดเดี๋ยวไปเดินทางไปวันเสาร์นะฮะ
ผมจำผิดฮะขอโทษที
เขาเตือนคุณศิโรจน์วันอาทิตย์นะฮะไม่ใช่วันเสาร์
เดี๋ยวผมไปวันเสาร์
ค่ะ
นะครับที่ราชบุรีโรงแรมโกลเด้นนะฮะ
ค่ะ ส่วนเพลง Black Superman นี่เป็นเพลงชมการชกของมูฮัมหมัดอาลีนะคะท่านผู้ชมบอกมาอย่าง
ครับ
อ๋อ
นั้น
อ๋อ
ครับ
อืม
มีผู้ชมถามว่าโรงหนังเมเจอร์ที่เชียงใหม่อยู่ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตหรือกาดสวนแก้ว ทราบไหมครับ
เส้น เฮ
ไม่เคยไปดูหนังที่เชียงใหม่
รู้สึกจะเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะฮะ
ผมก็ว่าน่าจะใช่นะฮะ
ใช่เพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันก็มีโรงหนังดีๆอยู่ที่กาดสวนแก้ว
เดี๋ยว SMS มาชี้แจงทันไหมฮะผมก็ไม่ลองเช็คกันดูนะครับไม่ยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ลองหาดูแล้วกัน
แล้วก็มีความเห็นเรื่องของครม.นะคะบอกว่าอยากเห็นรายชื่อรัฐมนตรีเงานะคะแล้วก็อยากให้คุณจตุพรร่วมคณะรัฐมนตรีด้วย ก็มีคุณชมคุณจตุรนต์เข้ามานะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องจำนำข้าวนั้นก็ บอกให้อยากให้รัฐบาลควบคุมราคาปุ๋ยเพราะว่าปัจจุบันราคาสูงมากค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อยากให้คุณจตุพรไปยุติธรรมนะแก้กระบวนการยุติธรรมโอ้โหผมก็อยากครับ
อืม ครับ
ค่ะก็พรุ่งนี้นะคะโปรโมทอีกสักทีนะคะในช่วง Coffee with เป็น Coffee with คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะเรา3คนก็คือดิฉันคุณชูวัฒน์และอาจารย์พิษไปสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลก็เป็นภาพรวมการทำงานในรอบ2ปีนะคะรวมถึงเรื่องราวส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีด้วยวันนี้
ครับ
Wake Up Thailand หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้ง3คนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมนายกตัวแทนก็ยังถูกโจมตีอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยๆ
ค่ะ ความเป็นผู้หญิงอย่างคุณตรงพรเองเราก็ต้องอยากแต่งตัว
ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อจะทำให้เราก็มีกำลังใจตื่นขึ้นมาวันนี้แต่งตัวก็ถ้าเกิดใครดูหน้าตาเราแต่งตัวเรียบร้อยก็คงจะดูสบายใจขึ้น
ท่านนายกพูดถึงคุ้มทุน
ค่ะ
จำนำข้าวเลยครับ
ค่ะ
เล่นกันเรื่องนี้เลย
ค่ะ
ว่าตกลง คุ้มทุนเนี่ยวัดยังไงครับในมุมของรัฐบาล
ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าจำนำข้าวนะคะจริงๆแล้วถ้าเรามองทางคณิตศาสตร์หลายท่านอาจจะบอกว่าซื้อมาคือรับจำนำมาเท่าไหร่ขายไปนั่นก็คือเรียกว่าขาดทุน
คิดถึงพี่ชายไหมฮะ
อะไรนะคะ
คิดถึงพี่ชายไหมครับ
ก็พี่น้องกันก็ต้องคิดถึงกันเป็นธรรมดาละค่ะ
ครับแล้วถ้าในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณทักษิณจะได้กลับบ้านไหมครับ
ค่ะ
พบกับ Coffee with ยิ่งลักษณ์ชินวัตรศุกร์ที่ 28 มิถุนายน เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา